เขมรกระเจิง ทัพช้าง บุกตาเมือนธม มอบของขลัง ตะขอชนะศึก ผมขอพาทุกท่านดำดิ่งสู่มิติแห่งความผูกพันอันยาวนาน ระหว่างชาติ ช้าง และทหารไทย ณดินแดนปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ชายแดนเดือดที่พี่น้องทหารหาญกำลังยืนหยัดปกป้องอธิปไตย
แค่ฟังก็ระเบิดความรู้สึกแล้วค่ะ น้องช้างไปเกี่ยวอะไรกับสมรภูมินี้คะ
ช้างไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงหรือสัญลักษณ์ แต่คือขุนพลคู่ใจนักรบไทยในประวัติศาสตร์ พวกเขาเคียงข้างพี่ทหารปกป้องแผ่นดินมานับพันปี ความผูกพันนี้ฝังลึกใน DNA
โห นี่มันตำนานเลยนะคะ แล้วสี่เชือกนี่บุกมาทำอะไรคะที่ปราสาทตาเมือนธม
บุกมาเติมไฟ สร้างขวัญ จุดพลังใจให้พี่น้องทหารหาญที่ยืนหยัดอยู่แนวหน้า พวกเขาต้องเผชิญความตึงเครียด ต้องเสียสละ การได้เห็นขุนพลคู่บารมี อย่างพลายมิ่งมงคล พลายอาม พลายณโม และพังอุ้มบุญ พร้อมด้วยนายณัฐพลโพจากท่าตูมมาปรากฏตัวมันมีความหมายมหาศาล
แค่ภาพก็สะกดใจแล้ว แล้วดูชุดเหมือนนักรบเต็มตัวเลยนะคะ
ใช่ นี่แหละคือจุดระเบิดความฮึกเหิม น้องช้างทั้งสี่สวมชุดทหารเต็มยศ แถมยังสวมหมวกสลักคำว่ารักชาติ ลองจินตนาการภาพช้างยักษ์ในเครื่องแบบทหารพร้อมหมวกรักชาติ มันคือภาพแห่งความภักดี ความเป็นหนึ่งเดียวของคนกับช้าง
สุดยอดไอเดีย ใครกันคะที่ออกแบบชุดนี้
มันคือพลังใจจากแดนไกล คุณแม่ของท่านที่อเมริกาคือผู้อยู่เบื้องหลัง เธอออกแบบชุดนี้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ ตั้งใจให้น้องช้างใส่ในวันเกิด 17 มิถุนายน แต่จังหวะนี้มันใช่ มันลงตัว และคำว่ารักชาติบนหมวกคือสิ่งที่เธอคิด มันคือการส่งกำลังใจให้ทหารผู้พิทักษ์ชาติ
ว้าว เตรียมพร้อมแต่ต้นปีเพื่อวันนี้ แล้วนอกจากการปรากฏตัวอันยิ่งใหญ่ มีอะไรพิเศษมอบให้แม่ทัพด้วยไหมคะ
มีแน่นอน นี่คือไฮไลท์เดือด การมอบตะขอช้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของควานช้างให้กับท่านแม่ทัพภาคที่สอง
ตะขอเนี่ยนะคะ มันมีความหมายอะไรคะ
ฟังให้ดี ตะขอช้างคือของขลัง ในความเชื่อของควานช้าง มันคือเครื่องปกปักรักษาและนำมาซึ่งชัยชนะ มันคืออำนาจบารมี การมอบให้แม่ทัพภาคที่สองคือการเสริมสิริมงคล เสริมขวัญกำลังใจ นี่ไม่ใช่แค่ของธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความเชื่อศรัทธา และพลังแห่งการปกป้อง มันคือการเชื่อมโยงวิถีชีวิตและจิตวิญญาณของผู้ที่ผูกพันกับช้าง
นี่แหละของขลังที่แท้จริง แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
แน่นอนยังมีน้ำใจจากแม่แม่ FC น้ำดื่ม อาหาร เสื้อผ้า เล็กๆ น้อยๆ แต่ยิ่งใหญ่ในความรู้สึก เพื่อสนับสนุนพี่น้องทหารทุกคน
ครบเครื่องเรื่องกำลังใจ แล้วพี่ๆทหารเขาว่ายังไงบ้างคะ
ผู้ที่พาน้องช้างมาเล่าว่า เห็นรอยยิ้มและแววตาดีใจของพี่นักข่าว และพี่ทหาร แค่นี้ก็คุ้มค่าเกินบรรยาย มันคือการตอกย้ำว่าสิ่งที่มอบให้นั้นส่งถึงใจพี่น้องทหารจริงๆ
ประทับใจจนน้ำตาไหลเลยค่ะ ภาพนี้จะอยู่ในความทรงจำไปอีกนาน
ใช่ ช้างคือสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองไทย การมาของเขาในวันนี้คือการย้อนรอยอดีตที่ช้างเคยร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารไทย มันคือการตอกย้ำความกล้าหาญ ความเสียสละ และความผูกพันอันยาวนานระหว่างชาติ ช้างและทหาร
อดีต ปัจจุบัน และจิตวิญญาณความเป็นไทย รวมเป็นหนึ่งในเหตุการณ์เดียว
เป๊ะ และผู้ที่พาน้องช้างมา ขอเชิญชวนทุกท่านไปให้กำลังใจน้องช้างในทุกช่องทาง YouTube TikTok Facebook และมาเที่ยวสุรินทร์ถิ่นน้องช้างกันเยอะๆ
เรื่องราวดีๆ ที่จุดไฟให้ทั้งคนและสัตว์
ภารกิจเสร็จสิ้น น้องช้างและทีมงานจะเดินทางกลับสุรินทร์ระยะสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายและความตั้งใจ
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงคุ้มค่ากับการเดินทาง
พี่ๆทหารทุกท่านสู้ๆ พวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอ